สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมุน และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า No Mercy เป็นเรื่องราวของสาวแกร่งคนหนึ่ง ที่ต้องไปช่วยน้องสาวของเธอให้รอดพ้นจากวงการการค้ามนุษย์ที่น่ารังเกียจ พร้อมทั้งแก้แค้นชายทุกคนที่ฉวยโอกาสจากความไร้เดียงสาของน้องสาวเธอ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว พักอินแอร์เป็นหญิงสาวที่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำ และก็ได้กลับไปใช้ชีวิตภายในบ้านที่แสนอบอุ่นด้วยกันกับน้องสาวที่มีชื่อว่าพักอึนฮเย ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ซึ่งน้องสาวของเธอเนี่ยก็ดีใจอย่างมากที่ได้เจอเธอ แม้แต่กิ๊บติดผมที่มันเล็กๆ ที่เธอได้มาเป็นของขวัญก็ทำให้เธอดีใจอย่างมาก เมื่อถึงเวลานอนอึนฮเยเนี่ยก็แต่บ่นว่าเธอไม่ชอบไปโรงเรียนเลย แต่ว่าอินแอร์เนี่ยก็พยายามจะปลอบใจน้องสาวว่าเธอน่ะไปโรงเรียนดีกว่าเพราะมันน่ะคือปีสุดท้ายก่อนจะจบแล้ว และเธอก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องน้องสาวอย่างดีที่สุด แทนพ่อแม่ที่ล่วงลับไป และเมื่ออินแอนน่ะตื่นขึ้นมาตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง ก็ได้พบกับรองเท้าส้นสูง และก็ชุดเดรสสีแดงสดที่น้องสาวของเธอน่ะเตรียมไว้ให้เป็นของขวัญ ก่อนจะใช้เวลาทั้งวันในการออกไปสมัครงาน แต่ว่าก็ไม่มีใครน่ะรับเธอเลย เพราะว่าเธอมีประวัติอาชญากรรมติดตัวมา ขณะเดียวกันอินฮเยเนี่ยก็ไปโรงเรียนตามปกติ และก็ถูกเพื่อนร่วมชั้นสามคนเข้ามารุมแกล้งไม่หยุดเพราะความบกพร่องของเธอ และถึงแม้ว่าเธอจะมีเพื่อนร่วมชั้นอีกคนหนึ่งมาคอยห้ามปรามไว้ แต่มันก็ไร้ผล เย็นวันนั้นเธอก็ถูกกลุ่มเพื่อนอันธพาลน่ะลากตัวไปที่ร้านคาราโอเกะเพื่อจะถ่ายภาพโป๊เปลือยของเธอเอาไว้ ก่อนที่เพื่อนร่วมชั้นผู้ชายอย่างจีซอนจะพยายามใช้กำลังเหนือขืนใจเธอ แต่ว่าทันใดนั้นก็มีชายวัยกลางคนน่ะบุกเข้ามารุมกระทืบจีซอน และก็ขู่เอาเงินของเขาทำให้จีซอนน่ะรีบจ่ายเงินตามที่พวกเขาน่ะต้องการ และก็รีบไปจากที่นั่นทันที ส่วนทางฝั่งของอินแอร์นั้นก็ได้แต่รอคอยน้องสาวอยู่ที่บ้านอย่างใจร้อน ก่อนตัดสินใจรีบไปตามหาเธอ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอเนี่ยก็ไปที่โรงเรียนของอินฮเย ภายใต้ชุดเดรสและก็รองเท้าส้นสูงที่เป็นของขวัญจากน้องสาว เพื่อจะขอให้ทางโรงเรียนเนี่ยช่วยตามหาน้องสาวของเธอ แต่นอกจากจะถูกปฏิเสธแล้ว เธอก็ยังถูกตำหนิด้วยว่าเธอน่ะดูแลน้องสาวไม่ดี เพราะไม่ยอมไปรับส่งด้วยตัวเอง ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังเดินออกจากโรงเรียนอย่างสิ้นหวัง ฮเยมีเนี่ยก็ได้เข้ามาหาเธอเพื่อจะเปิดวิดีโอตอนที่อึนฮเยเนี่ยถูกรุมเปลื้องผ้า และเมื่อเธอได้เห็นภาพความทุกข์ทรมานของน้องสาว เธอก็ไปเจอกับนักเรียนกลุ่มนั้น และก็ใช้กำลังขู่ให้เด็กพวกนั้นน่ะบอกข้อมูลของอึนฮเยมาและสุดท้ายเธอเนี่ยก็ได้เจอกับจีซอน และก็ใช้กำลังทำร้ายเขาจนเจ็บหนัก จีซอนเนี่ยก็เริ่มสารภาพว่าอึนฮเยนั้นถูกขายกับนายหน้าไปแล้ว และเมื่อเธอจากไปจีซอนเนี่ยก็บุกไปที่บาร์ของซังมัน นายหน้าค้ามนุษย์ที่พวกเขาเนี่ยพูดถึง เพื่อเตือนซังมันว่าอึนฮเยน่ะยังเป็นผู้เยาว์อยู่ แต่มันก็ไม่สนคำเตือนเหล่านั้น แถมยังบังคับให้จีซอนน่ะทำสัญญาซื้อขายอึนฮเยในราคาที่สูงถึง สิบ ล้าน ให้กับบริษัทที่มีชื่อว่า Happy Cash อีกด้วยส่วนทางฝั่งของอินแอร์นั้นก็ได้นำบัตรมาจากจีซอน และก็รีบโทรหาบริษัท Happy Cash ทันที แต่ก็ไม่มีใครน่ะรับสายเลย หญิงสาวก็เลยโทรแจ้งเรื่องนี้กับตำรวจ แต่ว่าเธอกลับถูกปฏิเสธอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เธอน่ะตัดสินใจลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ในขณะนั้นซังมันน่ะก็ได้ขายอึนฮเยให้กับประธานบริษัทที่มีชื่อว่ามิสเตอร์จองในราคา สิบห้า ล้าน แต่ด้วยสภาพร่างกายของอึนฮเยที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักแถมก็ยังเป็นผู้เยาว์ทำให้มิสเตอร์จองน่ะต่อราคาจนเหลือเพียงแค่สิบล้านและก็ได้จ้างให้สาวสวยคนหนึ่งมาดูแลอึนฮเยเพื่อจะแปลงโฉมและก็ฝึกฝนให้เธอนั้นพร้อมบริการลูกค้าและจากนั้นไม่นานเขาเนี่ยก็พยายามจะขืนใจเธอแต่ว่าเธอเนี่ยก็กัดของลับของเขาอย่างแรงทำให้เขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและก็ตัดสินใจส่งเธอน่ะคืนให้กับซังมันขณะเดียวกันอินแอร์เนี่ยก็ไปข่มขู่คนขับรถส่วนตัวของซังมันเพื่อจะขอเบอร์โทรของเขามาแต่ว่าชายคนนั้นเนี่ยก็บอกให้เธอเนี่ยไปหาซังมันที่ออฟฟิศแทนอินแอร์เนี่ยก็เลยไม่รอช้ารีบขับรถไปรอซังมันที่ลานจอดรถของบริษัทและก็ได้เจอกับตัวของซังมันเข้าซึ่งเขาเนี่ยกำลังขึ้นรถเพื่อจะไปที่ไหนสักแห่งเมื่อเห็นแบบนั้นเธอก็พยายามจะสะกดรอยตามเข้าไปทั้งฝั่งของซังมันที่กำลังขับรถอยู่นั้นเขาก็ได้รับสายจากมิสเตอร์จองที่โทรมาบอกว่าอยากได้เงินค่าตัวของอึนเยคืนแต่ว่าทันใดนั้นก็มีอีกสายซ้อนเข้ามาซึ่งสายนั้นก็มาจากอินแอร์เมื่อซังมันได้รู้ว่าเขากำลังคุยกับพี่สาวของอึนเยอยู่เขาเนี่ยก็เริ่มพูดจาล้อเลียนน้องสาวของเธอจนเธอน่ะรีบวางสายและก็พุ่งเข้ามาชนรถของเขาอย่างจังด้วยความโมโหจากนั้นเธอเนี่ยก็ลงมาจากรถและก็ใช้เชือกรัดคอซังมันเอาไว้เพื่อจะบังคับให้เขาน่ะพาเธอไปหาน้องสาวซึ่งเชือกที่อยู่ตรงคอของเขาตลอดเวลานั้นก็บังคับให้เขาน่ะต้องทำตามคำสั่งของเธอแต่ว่าระหว่างทางที่ไปนั้นอินแอร์เนี่ยกลับใช้เชือกรัดคอของเขาแน่นขึ้นทำให้เขาอึดอัดจนเสียหลักและก็พุ่งเข้าข้างทางและก็เริ่มมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นภายในรถและสุดท้ายเธอเนี่ยก็เตะเขาจนสลบจากนั้นเธอก็นำร่างของชายหนุ่มน่ะไปไว้ที่ท้ายรถก่อนจะขโมยโทรศัพท์ของซังมันมาเพื่อใช้โทรหาคนที่มันน่ะเพิ่งติดต่อไปแต่เมื่อได้รู้ว่าตอนนี้น้องสาวของเธอได้ถูกขายกับคนอื่นแล้วอินแอร์เนี่ยก็รีบขับรถไปที่บริษัทแฮปปี้แคททันทีเมื่อไปถึงเธอก็ได้เจอกับหญิงแปลกหน้าที่ติดกิ๊บของน้องสาวของเธอไว้ที่หัวเธอก็เลยบังคับให้หญิงสาวคนนั้นนะพาเธอไปหามิสเตอร์จองแต่เมื่อพยายามจะเค้นถามมิสเตอร์จองเขาเนี่ยก็ไม่ยอมพูดอินแอร์ก็เลยคว้ามีดพกเนี่ยขึ้นมาขู่มิสเตอร์จองเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยรีบป้องกันตัวและก็นำไปสู่การต่อสู้ที่ดุเดือดโดยที่ลูกน้องสาวสวยของเขาเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่นั่งดูด้วยความกลัวขณะนั้นผู้หญิงที่คอยดูแลอินเยอยู่นั้นก็ได้มอบโทรศัพท์ให้กับเธอเพื่อใช้มันติดต่อขอความช่วยเหลือแต่ว่าเธอเนี่ยก็พยายามจะโทรเข้าโทรศัพท์บ้านแล้วแต่มันก็ไม่มีใครน่ะรับสายเธอก็เลยเลือกจะโทรไปหาเจ้าของมินิมาร์ทใกล้บ้านแต่ว่าทันใดนั้นก็มีชายหนุ่มสวมชุดสูทเนี่ยเข้ามาหาและก็พาตัวของอินเยเนี่ยออกไปอย่างรวดเร็วส่วนทางฝั่งของอินแอร์ที่ฆ่ามิสเตอร์จองตายคาห้องแล้วก็ได้ยินจากลูกน้องของเขาว่าได้ตัวของน้องสาวของเธอน่ะมาจากมินิมาร์ทเธอก็เลยรีบขับรถออกไปซึ่งระหว่างทางก็ได้ยินเสียงของซังมันดังขึ้นมาจากด้านหลังเธอก็เลยไปเปิดท้ายรถเพื่อจะใช้เทปเนี่ยปิดปากเขาไว้ก่อนจะถอยรถไปชนเข้ากับกองเหล็กหลายครั้งจนร่างของซังมันน่ะหลุดออกจากท้ายรถซึ่งเธอเนี่ยก็ทิ้งเขาไว้ตรงนั้นและก็ขับรถไปต่ออย่างไม่ใยดีทางฝั่งของฮันจองอูซึ่งก็เป็นชายหนุ่มที่พาตัวอึนฮเยเนี่ยมาได้แล้วเขาก็ได้แวะซื้ออาหารที่ร้านข้างทางโดยทิ้งเธอไว้ในรถเพียงลำพังเพราะคิดว่าเธอเนี่ยกำลังหลับอยู่แต่ว่าทันทีที่เขาเนี่ยลงมาจากรถอึนฮเยเนี่ยก็รีบใช้โอกาสนี้ในการหนีออกไปทันทีและก็ขึ้นไปหลบบนรถบัสแต่ว่าฮันจองอูนั้นก็ออกมาเห็นพอดีเขาก็เลยรีบไปขวางหน้ารถไว้ก่อนจะขึ้นไปพาตัวของเธอเนี่ยกลับมาโดยอ้างว่าเธอนั้นเป็นน้องสาวของเขาขณะนั้นเธอก็ขอร้องให้เขาเนี่ยปล่อยตัวเธอไป แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ และจากนั้นเขาก็พาตัวเธอไปยังตึกร้างแห่งหนึ่ง ตามคำสั่งของพักยงซุน นักการเมืองใหญ่ซึ่งก็เป็นเจ้านายของเขา ที่แท้จริงแล้วเขาไม่ได้ลักพาตัวเธอมาเพื่อทำอะไร แต่ว่าเขาต้องการจะใช้เธอน่ะเป็นเหยื่อล่อ เพื่อจะให้พี่สาวของเธอน่ะมาหา และก็สะสางปัญหาที่มันยังคาราคาซังอยู่ ส่วนทางฝั่งของอินแอร์นั้น เธอเนี่ยก็เดินทางไปที่มินิมาร์ทใกล้บ้าน เพื่อจะคุยกับชายชราผู้เป็นเจ้าของร้าน ขณะนั้นชายชรานั้นก็สารภาพว่าเขาเคยขืนใจน้องสาวของเธอมาก่อน ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุที่ให้ภรรยาของเขาน่ะทิ้งไป และเมื่อเธอได้ยินอย่างนั้นเธอน่ะก็โกรธอย่างมาก และก็ใช้ความรุนแรงในการบังคับให้ชายคนนั้นน่ะบอกข้อมูลทั้งหมดกับเธอ ก่อนที่จะออกไปตามล่าชายทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำเรื่องที่โหดเหี้ยมกับน้องสาวของเธอ ไม่ว่าจะเป็นชายช่างภาพที่เคยหลอกถ่ายรูปน้องสาวของเธอ เจ้าของอู่ซ่อมรถ หรือว่าชายที่ลักพาตัวอุนเยไปก่อนหน้านี้ และเมื่อเธอจัดการกับพวกเขาเรียบร้อย อินแอร์เนี่ยก็รับสายจากฮันจองอูที่โทรมาแฉแผนการของอิมยงซุน ซึ่งก็เป็นคนที่รู้เรื่องราวของอินเยมาตลอด แต่ว่าก็ไม่ยอมยื่นมือเข้ามาช่วย เมื่อได้ยินอย่างนั้นเธอเนี่ยก็รีบไปหาพักยงซุนที่กำลังพักผ่อนอยู่ทันที ซึ่งเธอก็สามารถจัดการบริการของเขาได้ทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าขณะนั้นพักยงซุนเนี่ยก็ได้ขับรถหนีไปแล้ว เธอเนี่ยก็เลยรีบตามไป และสุดท้ายก็ตามทัน จากนั้นเธอก็พยายามจะขับรถไปเบียดรถของเขา พร้อมกับใช้ปืนยิงจนเขานั้นประสบอุบัติเหตุ และรถก็พุ่งลงข้างทาง แต่ว่าก็ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น หลังจากที่พักยงซุนตั้งสติกลับมาได้ เขาก็รีบโทรหาฮันจองอู เพื่อจะสั่งให้จองอูเนี่ยฉีดยากับอึนฮเยเดี๋ยวนี้ พร้อมทั้งกำจัดคนอื่นที่รู้เรื่องนี้ไปให้หมด แต่ว่าแทนที่เขาน่ะจะทำตามคำสั่ง ฮันจองอูเนี่ยก็เลือกโทรหาอินแอร์เพื่อจะให้มารับตัวน้องสาวของเธอน่ะกลับบ้านไป ขณะที่อินแอร์เนี่ยไปรับน้องสาวของเธอตรงจุดนัดพบ เธอเนี่ยกลับถูกใครบางคนขับรถพุ่งเข้ามาชนอย่างแรง ในขณะเดียวกันนั้นฮันจองอูก็ได้ถูกจับตัวไว้ และก็ถูกพักยงซุนน่ะฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ทางฝั่งของอินแอร์นั้นก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และก็ตัดสินใจกลับไปตั้งหลักเพื่อจะวางแผนจัดการกับพักยงซุนอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายขณะที่พักยงซุนกับลูกน้องกำลังประชุมกันอยู่ในโกดัง ก็ได้มีรถยนต์คันหนึ่งนะขับฝ่ากลางวงล้อมเข้ามา ก่อนที่อินแอร์น่ะจะลงมาจากรถ และก็ใช้ทักษะการต่อสู้ที่เก่งกาจของเธอน่ะกำจัดลูกน้องของเขาไปจนหมดเกลี้ยง แต่ว่ากลับมีช่วงหนึ่งที่เธอน่ะเผลอตัว และก็ถูกตีเข้าจนล้มลง แต่ว่าระหว่างนั้นเธอเนี่ยก็นึกถึงหน้าของน้องสาว และก็รวบรวมกำลังทั้งหมดลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะมาเผชิญหน้ากับพักยงซุน แม้ว่าระหว่างนั้นเธอจะถูกพักยงซุนใช้มีดแทงเข้าที่ท้องก็ตาม แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ และก็ต่อยเขาจนล้มลง ก่อนจะใช้มีดแทงเขาจนตาย และเมื่อเธอชนะก็รีบเข้าไปเพื่อจะพาตัวน้องสาวของเธอน่ะกลับบ้าน ซึ่งถึงแม้ว่าเธอน่ะต้องทนทุกข์ทรมานมากกับแผลที่เธอน่ะถูกแทง แต่ว่าเธอก็ยังอดทนเก็บกลั้นเอาไว้ เพื่อจะพาน้องสาวของเธอน่ะกลับไปถึงบ้านให้เร็วที่สุด เท่าที่ตัวของเธอจะทำได้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมนะครับตัวหนังเนี่ยผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเป็นหนังที่ทำให้เรารู้สึกถึงการขืนใจในลักษณะที่มันเกิดขึ้นจริงๆ และก็เกิดขึ้นซ้ำๆว่ากันง่ายๆก็คือหนังนะครับเหมือนต้องการให้คนดูน่ะได้ดูซีนบาดหัวใจนี้จนรู้สึกว่าสังคมแบบนี้มันช่างบิดเบี้ยวและก็เลวทรามมากๆ นอกจากหนังเนี่ยมันยังเป็นหนังสะท้อนสังคมแบบตรงไปตรงมา และก็ใช้พลังของผู้หญิงในการขับเคลื่อนเรื่องราวแล้ว บทพูดบางส่วนของหนังนะครับก็ยังสะท้อนให้ถึงการกดขี่ทางเพศที่มันก็ฝังรากลึกอยู่ในตัวของแต่ละคนนะครับเหมือนกับตัวหนังนะครับเป็นการตีแสกหน้าคนดูที่ว่าคนเลวๆนะครับอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ถือเป็นหนัง female action ที่ ทำให้เราเนี่ยลุ้นและก็เอาใจช่วยตัวละครหลักนะฮะไปตลอดทั้งเรื่องเลย เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆ แถมก็ยังมีความโหด และก็ความแอคชั่นที่จัดเต็มด้วย และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ ห้าจุดเจ็ด คะแนน แต่ก็น่าเสียดายที่ทางฝั่งของมะเขือเน่านะครับไม่มีคะแนนเลย และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรานะครับมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ